อ้าวพี่ลงที่นอนหนูทำไมอ่ะ มันที่นอนหนูนะ
เฮ้ย อืมอืม อืม เอา เอาเถอะ เออทำไมอ่ะ โอ้ เออน่ะล้มเลย อันแน่ น่ะเล่นกับพี่ดาไป เล่นกับพี่ดานะ พี่ดา พี่ดาเล่นกับน้องหน่อย พี่ด้านอนสบายเลยพี่ด้าเนี่ย พี่ด้า ให้น้องนอนด้วย อ้าว หนี หนี หนีไหมอ่ะ น้องเล่นด้วยเนี่ยน้องไม่มีเพื่อน น้องไม่มีเพื่อนหนูเล่นกับน้องเด้อ น้องไม่มีเพื่อนเล่น เป็นไงอ่ะ เป็นไงไม่เล่นกับน้องครับ แพนด้าเป็นไงไม่เล่นกับน้อง โอ้ โมโหใคร โมโหใครครับ โมโหใครครับ อะไรกับพี่ด้าอะไรกับพี่ด้า เล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกินนมลูกโอ้โหกินทั้งคืน อันแน่มีฮือมีฮือ มีฮือ